สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้แล้วนะฮะก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรสองตัวเนาะอ่านะครับในงวดที่แล้วชุดสรุปก็เข้าไปนะครับบางท่านก็อาจจะนำนะครับนี่แหละนะครับนำในชุดสรุปนะมาจับกับในสูตรนี้ก็ได้นะครับก็ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลงไปแล้วนะครับสองสูตรก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรสามตัวเนาะอ่านะครับสูตรสามตัวก็งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับตัดเข้าไปล่างอีกแล้วนะครับแล้วแปดหนึ่งหนึ่งแปดซึ่งก็นั่นแหละมาชนกันกับในสูตรนี้นะครับเนาะอ่าแล้วก็สูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งก็ลงให้ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้งวดที่แล้วก็ตามนั้นเลยนะสูตรนี้ถ้ามันไม่มาเลขนี้มันก็จะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับนี่ก็มาแปดนะอ่าเพิ่มแต้มไปนะจากเจ็ดก็เป็นแปดล่าสุดได้เก้านะครับอ่ะมาดูในคลิปนี้ก็จะเป็นในสองสูตรนะครับสูตรสองตัวนะครับนอกสองตัวสูตรนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสูตรสองตัวอีกเหมือนกันนะครับอ่าสองตัว สองตัวสูตรนี้นะงวดที่แล้วสูตรนี้ก็หลุดนะครับ แต่ตัวเด่นสองตัวเนี้ยมันชนกันในที่ในแปดเนาะอืม อ่ะมาดูในสูตรที่มันเข้ากันก่อนเลยนะฮะเนาะก็จะเป็นในสูตรนี้ผลในงวดที่แล้วนะครับ ก็ยังไงลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อผลออกไปในที่ในห้า สี่ หนึ่ง แปด สอง แปดนะครับ นี่นะฮะก็มาในที่ในหนึ่งแปด นะครับนะเอาละหลักนี้เป็นหลักสิบที่ก็มาตรงๆเลยนะครับเนาะ สังเกตว่าตรงนี้มันมาในหลักหน่วยนะครับเนาะตำแหน่งตรงเนี้ย สี่ตัวเด่นเนี้ยมักจะมาในหลักหน่วย อย่างงวดก่อนก็เป็นสองแล้วก็สี่เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับก็ จะเป็นในสองเนี่ยสองก็มาในหลักหน่วย แล้วก็เก้าเนี่ยเก้าก็มาในหลักหน่วย เนาะอืมนะฮะอ่าอันนี้ก็อาจจะมาในหลักสิบนะครับนี่สี่ก็มาในหลักหน่วยนะแต่สี่ สี่ตัวเด่นนะมาในหลักหน่วยเยอะนะครับก็มาดูวิธีการนะคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ ทั้งหกตัวมาเลยก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปดก็ช่วงนี้ยังใช้สูตรเดิมก่อนนะครับเนาะอ่าสมาชิกขอสูตรใหม่กันเข้ามานะครับเอาสูตรเดิมก่อนเนาะนะครับ สูตรเก่าก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะฮะโอเคนะครับเนาะก็จะหาในตัวเด่นสองตัวกันก่อนเด่นสองตัวนี่ก็เราจะนำนะครับ ในที่ในหลักหมื่นหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ หลักหมื่นสี่เนาะเป็นสี่แล้วก็ในหลักสิบล่างสิบล่างคูณด้วยเลขคงที่สองหน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองเหมือนกันเลยนะครับ สี่คูณเก้า สี่ เก้าเป็นสามสิบหก สองคูณสองเป็นสี่นะครับ สองคูณแปด สอง แปดเป็นสิบหกเด้อ ก็จับบวกกันนะครับหกบวกกับสี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับหก นะครับก็จะเป็นหก แปด สองอ่ะเพิ่มแต้มนะครับเพิ่ม เพิ่มแต้มจากหกก็จะเป็นเจ็ดนะฮะในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยตรงนี้นะครับที่ว่ามักจะมาในหลักหน่วยนะฮะก็คือนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงเก้าตัวเดียวเลย นะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับก็จะนำห้าตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มมาสองแต้ม ก็จะได้นะครับในที่ในนะครับสาม สี่ ห้า หกงดก่อนได้เก้าเนาะเพิ่มแต้มไป ก็เด่นสองตัวนะครับได้หกกับเจ็ดนะฮะเด่นสี่ตัวก็ได้สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด อ่าคนละแผ่นตัวนี้ อ่าสุดนี้ หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หกนะครับ อ่ะโอเคนะครับเนาะก็ในตำแหน่งตรงนี้ จับให้เป็นหลักหลักหน่วยแล้วกันนะครับจะมาบนมาล่างก็นำไปพิจารณากันนะครับหรือจะมาสูตรนี้หรือจะเข้าอีกนะครับก็จับไปหก หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หกนะซื้อไปตรงๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะฮะลองดูหรือจะมาดูเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรนี้อ่า สูตรนี้ไม่เข้าในตัว เจาะนะก็ยังเข้าในตัวเด่นนะครับ อ่ะผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ในห้า ห้า สี่สูตรสองตัวก็มีสองสูตรนี้แหละนะครับเนาะอ่าที่พอเป็นหน้าเป็นตาได้อยู่นะครับอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปเนาะอ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้กันเลยนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด สองมาบ่อยนะช่วงนี้นะครับเนาะห้า สี่ หนึ่ง แปด สอง แปดอ่ะโอเคนะครับเนาะเราก็จะนำนะครับในที่หาในหลักสิบกันก่อนฮะเราก็จะนำในที่ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับห้า แปดเป็นนะครับสี่สิบเนาะได้ศูนย์แล้วนะครับในตัวแรก ต่อมานำหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็ห้า สี่ เก้านะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก สี่ ห้า ยี่สิบจับบวกกันก็จะเป็นหก หลักสิบก็จะได้ศูนย์แล้วก็หกนะครับหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนคูณเจ็ด แปด เก้าแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า แปด ห้า สี่สิบเป็นสามสิบห้า ห้า สี่ สิบอ่ะได้ศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้าเนาะในหลักหน่วย นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็จะได้นะครับในที่ในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ หลักสิบนะครับจะมีศูนย์ ศูนย์แล้วก็หกนะครับหลักหน่วยก็จะเป็น ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับ อ่ะศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ หก หก ศูนย์แค่นี้นะในสูตรนี้ หรือว่าจะหลุดอีกเนี่ยสูตรนี้นะครับเนาะอืมอ่ะก็ถ้าเปรียบเทียบดูกันกับในสูตรนี้ ถ้าว่าเหมือนในงวดที่แล้วนะครับถ้าว่าเหมือนในงวดที่แล้วตัวเด่นๆที่มันชนกันมันก็ พอจะมีนะครับในที่ในหกเนาะมีหกมีห้าเนาะ มีหกมีห้าเด่นหกเด่นห้าหรือเปล่านะครับเนาะในงวดนี้ มีหกหก หกมีห้ามีห้าห้าเนี่ย นะครับ หรือจะรอดูนะฮะหรือจะดูในสูตรที่มันชนกันนะที่มันเข้าเมื่องวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นสูตรสามตัวนะฮะเนาะ นี่ เนี่ยสูตรเนี้ย ชนกันแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด งวดล่าสุดนี้ก็ ชนกันไหมเนี่ยนะครับ งวดล่าสุดไม่ชนกันแต่ก็มีในตัวเด่นนะครับเนาะ อืมแต่ก็มีเด่นเจ็ดนะครับที่มีในตัวเด่นนะครับ เนาะในงวดที่แล้วนี่ผมเน้นเจ็ดนะครับเนาะเน้นเจ็ดชอบเจ็ดนะเจ็ดไม่มามาที่ได้แปดเนาะในในในชุดสรุปนี้ก็ไปเข้าในตัวกันนะฮะเนาะอืมที่ผมเคยบอกนะครับหลายๆท่านก็ไปซื้อแต่ตัวกันเนาะเพราะว่าตัวกันก็มีหกคู่นะครับหลายๆท่านก็ถูกบนล่างกันไปนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละนะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวในงวดนี้ให้เก้านะครับ ให้เก้า งวดก่อนก็เจ็ดแปด หก อ่ะหลุด หลุดหลุดหลุดสามงวดแล้วนะเนี่ยเออนะฮะสูตรนี้เนี่ยแต่มันเป็นเลขใกล้เคียงนะเนาะเนี่ย หนึ่งไม่มาก็ไปสองหนึ่งไม่มาก็ไปสองนะฮะเจ็ดไม่มาก็ไปแปดนะเก้าจะไม่มาหรือเปล่านะถ้าเก้าไม่มาก็คงต้องเป็นศูนย์หรือแปดนะแปดจะมาอีกไหมก็มีโอกาสนะครับอ่ะก็ลองลองนำไปจับนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสูตรทั้งสี่สูตรนี้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ